สาร โอ้ยออกมาแล้วครับสองคน โอ้โหลิฟต์ไม่ยอมให้ผ่าน
ร้องอยู่ออกอีก ออกอีก
ออกอีกเอา
เข้าไปเลยเข้าไปเลยร้องเข้าไปเลย
ครับเอา
ไปเข้าไป
เอาแล้วครับวันนี้ทดสอบลิฟต์วัดหัวสวนมหาเจดีย์สแตนเลส
นี่แค่สองตันเองร้องแล้วครับ
โอ้
แค่สองตันเองร้องแล้ว
เอาเขาให้ตันครึ่ง
โอ้
เอาเอา
แม่งฟังก็ได้
ครับ
ร้อง
อันนี้คือเป็นมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ
ลิฟร้องลิฟร้องสองตันกว่า
เอ่อข้างล่างหัวเราะเยาะบอกว่าฉันเดินถึงก่อน เออ เออฉัน
ลงใจไหนถึงไปแล้ว
ฉันเดินมาถึงแล้ว โอเค อันนี้เป็นมุกนะเป็นมุก ของวัดหัวสวนมหาเจดีย์สแตนเลส นะฮะเรามีลิฟต์มาตรฐานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มาตรฐานหมายถึงว่าเขาก็จะไปส่งเราแต่น้ำหนักเกินอันนี้เขาล็อกน้ำหนักไว้ก็โอเคถือว่าผ่าน เมื่อกี้นี่ครับเราไม่อยากให้โชว์โฉมหน้าคนที่ต้อง ทำให้ลิฟต์น้ำหนักเกินเลย <laughs> สามท่านเอง
ถ้าตันฝ่าตันฝ่าเอง
<laughs> อันนี้บรรยากาศสวยงามครับมหาเจดีย์สแตนเลสของเราเห็นไหมฮะริมถนนสามศูนย์สี่ใครว่างก็เชิญมาแวะได้นะครับบรรยากาศ ดีมากที่จอดรถสะดวกสบาย จอดใต้ฐานได้นะครับ
จังหวัด